สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูภัสสรอุปชัย หรือคุณครูเจค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยนะคะ จากการเรียนครั้งที่แล้วคุณครูเจได้มอบหมายให้เด็กๆทำกิจกรรมที่ 1.1 สังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างไรนะคะ สิ่งที่คุณครูให้สังเกตก็คือมดนะคะ คุณครูเจก็ได้ตรวจเช็คนะคะ การทำงานของเด็กๆกับคุณครูประจำชั้นนะคะ จากที่ครูได้ตรวจเช็คดูนะหลายๆคนทำได้ถูกต้องนะคะ แต่มีอยู่นิดนึงบางคนอาจจะลืม เขียนจุดประสงค์ของกิจกรรม ยังไงเด็กๆก็กลับไปแก้ไขนะคะ เขียนจุดประสงค์ของกิจกรรมให้เรียบร้อย นะคะ ส่วนต่างๆที่เด็กๆทำเนี่ยถูกต้องนะคะ การสังเกตมดด้วยตาเปล่า กับสังเกตด้วยแว่นขยายนะคะ เด็กๆวาดรูปได้ถูกต้องนะคะ การสังเกตมดด้วยตาเปล่า มดจะมีขนาดเล็กกว่าการสังเกตด้วยแว่นขยายนะคะ การสังเกตด้วยแว่นขยายทำให้เราได้ข้อมูลที่ละเอียดและชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสังเกต เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเจนะคะ การสังเกตนอกจากการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 แล้ว ยังสามารถใช้เครื่องมือ เช่น แว่นขยาย มาช่วยในการสังเกต เพื่อให้ได้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงคะ จากการที่เราได้สังเกต ลักษณะของมดนะคะ ด้วยตาเปล่าและใช้แว่นขยายนะคะ เด็กๆคงรู้แล้วนะคะว่าการที่สังเกตมดด้วยตาเปล่า กับแว่นขยายมันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูว่าวันนี้ครูเจมีงานมอบหมายอะไรให้เด็กๆบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้ครูก็มีงานที่มอบหมายนะคะ เป็นแบบฝึกหัดหน้า 8 ถึงหน้า 10 นะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ หน้า 8 หน้า 9 หน้า 10 นะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูเจ มาเริ่มกันเลยนะคะ ในกิจกรรมหน้าที่ 8 ฉันรู้อะไร เริ่มข้อที่ 1 เลยนะคะ การสังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆด้วยตาเปล่าและใช้แว่นขยายทำให้ได้ข้อมูลเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร เลือกคำไปเติมในช่องว่างสิจ๊ะ คำที่เขากำหนดให้ก็มีคำว่าสี ขนาด รูปร่าง ส่วนต่างๆของร่างกาย จากการสังเกตลักษณะของไรทะเล ไรแดง มด เด็กๆคะ เราสังเกตอะไรกันคะ เก่งมากค่ะ สิ่งที่เราสังเกตก็คือมดนั่นเองนะคะ เด็กคงได้สังเกตลักษณะของมดไปแล้วนะคะ การสังเกตลักษณะของมดด้วยตาเปล่าและใช้แว่นขยาย พบว่าข้อมูลที่เหมือนกันคือ เด็กๆดูนะคะ การสังเกตมด ด้วยตาเปล่าและใช้แว่นขยาย อะไรที่เหมือนกันบ้างคะเด็กๆ สีเหมือนกันไหมคะ เหมือนกัน ขนาดล่ะคะ ไม่ รูปร่างล่ะคะ เหมือนกัน ส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ไม่เหมือนนะคะ มีชัดกับไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เติมลงไปด้วยคำว่าสีและรูปร่างนะคะ หยิบดินสอเติมลงไปในแบบฝึกหัดของเด็กๆได้เลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ จากการสังเกตลักษณะของมดเหมือนเดิมนะคะ ด้วยตาเปล่าและใช้แว่นขยายพบว่าข้อมูลที่แตกต่างกันคือ ขนาดนะคะ และส่วนต่างๆของร่างกาย เด็กเขียนลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ ค่ะจากข้อที่1นี้นะคะทำให้เราได้รู้ถึงข้อแตกต่างและข้อเหมือนของการสังเกตมดด้วยตาเปล่าและใช้แว่นขยายนะคะ เขียนลงไปในแบบฝึกของเด็กๆได้เลยค่ะ ข้อที่2 การใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกตสิ่งต่างๆ มีประโยชน์อย่างไร เลือกคำไปเติมในช่องว่างสิจ๊ะ หยาบ ละเอียด ชัดเจน ไม่ชัดเจน การใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกตสิ่งต่างๆ มีประโยชน์คือทำให้ได้ข้อมูลที่ เด็กๆคงรู้คำตอบแล้วนะคะ ข้อมูลที่ได้ก็คือละเอียดและชัดเจนนั่นเองค่ะ เติมลงไปในแบบฝึกของเด็กๆได้เลยนะคะ ข้อที่3 จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้แว่นขยายในการสังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆ การสังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆด้วยตาเปล่าและใช้แว่นขยาย ได้ข้อมูลที่เหมือนกันคือ เราตอบคำถามนี้ในข้อที่1กันไปแล้วนะคะ จำได้ไหมคะ ข้อมูลที่เหมือนกันก็คือสีและรูปร่างของมดนั่นเองค่ะ ได้ข้อมูลที่แตกต่างกันคือ ขนาดและส่วนต่างๆของร่างกาย ดังนั้นการสังเกตโดยใช้แว่นขยายจะได้ข้อมูลที่ได้จะเป็นยังไงคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ละเอียดและชัดเจนนั่นเอง จะละเอียดและชัดเจนกว่าการสังเกตด้วยตาเปล่า ข้อที่ 4 จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร การใช้แว่นขยายช่วยในการ สังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆ ทำให้ได้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ละเอียดและชัดเจนมากยิ่งขึ้น อยากรู้อีกว่าตั้งคำถามที่ฉันอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการสังเกต เด็กๆสามารถตั้งได้มากกว่า1คำถามนะคะ เช่นตัวอย่างนะคะ สิ่งใดบ้างที่ไม่สามารถสังเกตด้วยตาเปล่าหรือใช้แว่นขยายได้ และจะใช้เครื่องมือใดในการสังเกตสิ่งนั้น วันนี้ครูเจจะมอบหมายงานให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆตั้งคำถามคนละ2คำถาม คนละ2คำถามนะคะ ในอยากรู้อีกว่า ครูเจนะคะ มีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ เป็นตัวอย่างของรุ่นพี่ปีที่แล้วนะคะ รุ่นพี่ปีที่แล้วตั้งคำถาม คำถามที่1 เพราะเหตุใดจึงใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกต ข้อที่2 การใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกตข้อมูลที่ได้เป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของพี่ปีที่แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเด็กๆนะคะ ตั้งคำถามคนละ2คำถามส่งคุณครูเจนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์ในวันนี้ เด็กๆกับคุณครูก็ได้ร่วมกันทำแบบฝึกหัด แล้วคุณครูยังมอบหมายงานให้เด็กๆนะคะ ตั้งคำถามคนละ2คำถาม หากเด็กๆมีข้อสงสัยหรือคำถามอยากจะถามคุณครู ฝากข้อความผ่านคุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ค้นหาลิงก์การสอนของคุณครูไม่เจอเด็กสามารถนะคะ สามารถเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ค้นหาครูเจสอนวิทย์นะคะ ก็จะเจอคลิปการสอนของคุณครูนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ยังไงครูเจก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในการเรียนครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ